สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแบ่งขายค่ะ มีทั้งหมด เก้า แปลง อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้ สอง เส้นทางค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณะค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่ดินเราห่างจากถนนคอนกรีต สอง เลนค่ะ เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น เป็นที่ราบสวย อยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบาย บรรยากาศดีค่ะ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนหรือว่าซื้อเก็บพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ ที่ดินเป็นที่ราบ ดินเป็นดินดั้งเดิมของที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ มองเห็นวิวภูเขาด้วย มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว อยู่ใกล้ตลาดร้านค้าร้านอาหาร เดี๋ยวเราไปชมภาพวิดีโอมุมสูงของที่ดินกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ล็อกที่หนึ่งเลยนะคะ ล็อกนี้จะติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยค่ะ เนื้อที่แต่ละแปลงนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ บริเวณรอบๆของที่ดินเราก็จะเป็นบ้านสวนกันค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มีน้ำตลอดปีเลย ส่วนแปลงที่มีบ่อน้ำนะคะ แปลงนี้จะเนื้อที่อยู่ที่สองไร่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นแปลงที่เหลือก็เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ น้ำประปาไฟฟ้าเราจะผ่านให้ทุกแปลงของที่ดินเราเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นที่ราบ ไม่ต้องปรับต้องถมแล้วพร้อมสร้างบ้านได้เลย บริเวณรอบๆที่ดินเราค่ะ ด้านข้างก็เป็นบ้านสวนนะคะ ปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรกันค่ะ หรือว่าท่านใดอยากได้บ่อน้ำนะคะ สามารถขุดบ่อน้ำเพิ่มเติมได้เลย กักเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ด้านขวามือตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำของเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย ไว้ทำสวนทำการเกษตรหรือว่ารดน้ำต้นไม้ค่ะ ที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ แบ่งขายอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ด้านหน้าของที่ดินแต่ละแปลงนะคะ เราก็จะล้อมรั้วคาวบอย ขนาด สาม ชั้นนะคะ ให้ส่วนด้านข้างก็จะล้อมรั้วลวดหนามให้ค่ะ ด้านหน้าเป็นทางสาธารณะหินคุกตรงนี้นะคะ หน้ากว้างของถนนอยู่ที่ ห้า เมตรค่ะ รถสวนกันได้เลย ที่ดินเป็นที่ราบดินดีนะคะ มองเห็นวิวภูเขา วิวก็โล่งๆ กว้างๆเลย ที่ดินแถวนี้ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆ ปรับไถไว้เรียบร้อยแล้ว เข้ามาทำการเกษตรมาปลูกต้นไม้เป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศได้เลย แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สอง ไร่ค่ะ ก็จะมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อค่ะ ไว้ทำสวนทำการเกษตรนะคะ ขนาดบ่อน้ำนะคะ ความลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรค่ะ บ่อน้ำนะคะ ขนาดก็ประมาณสัก สอง งานได้ ในเนื้อที่ สอง ไร่ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเนื้อที่ หนึ่ง ไร่หรือว่า สอง ไร่ ลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้าน จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตลาดนัด ร้านค้าค่ะ วัดไผ่สำเกาะ อบต.เขาขลุงนะคะ แล้วก็สถานีอนามัย มายังที่ดินเราอยู่ที่ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบที่ดินเราเลยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ จากตัวอำเภอบ้านโป่งค่ะ มายังที่ดินเราอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ด้านข้างนะคะ ฝั่งต้นสนตรงนี้ก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านค่ะ ดินดีนะคะ ปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะ ดินแถวนี้เป็นดินดำ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆก็โล่งกว้างเลย สามารถเข้าออกได้สองเส้นทางนะคะ จะเข้าทางถนนคอนกรีตสองเลนก็ได้ หรือว่าจะเข้าทางสาธารณะที่ติดกับแปลงที่หนึ่งก็ได้ค่ะ การเดินทางสะดวก บรรยากาศดี มีเพื่อนบ้าน ด้านหน้าที่ดินเราก็จะล้อมรั้วคาวบอยสามชั้นให้ทุกแปลงเลย น้ำประปาไฟฟ้าเราก็จะผ่านหน้าที่ดินให้ทุกแปลงเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อนัดชมกับดีมได้ทุกวันเลยนะคะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ บ่อน้ำของเพื่อนบ้านนะคะ ไว้ทำสวน เลี้ยงปลา ทำการเกษตรได้เลย น้ำใสมากๆเลยค่ะ ห่างจากถนนคอนกรีต สองเลนเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ หน้ากว้างแต่ละแปลงค่ะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบ เมตร บางแปลงก็ สี่สิบ เมตรนะคะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ดิมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดินแบ่งขายเนื้อที่ หนึ่งไร่ค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าล้อมรั้วคาวบอย สามชั้นให้ น้ำประปาไฟฟ้าขยายผ่านหน้าแปลงที่ดินทุกแปลงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ